สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้การมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับพี่น้องนะครับ สรุปข่าวสั้นๆเข้าใจง่ายๆตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับผมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหนื่อยสุดๆนะครับแม่นกขอพูดบ้าง ไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะครับ เกิดอีหยังขึ้นแหละครับพี่น้องกับประเด็นดราม่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับของน้องคอปเตอร์นี่แหละครับที่ล่าสุดทางค่ายได้ประกาศพักงานไปนะครับบัดที่นี่แม่นกเราก็เลยออกมาไลฟ์สดนะครับพี่น้องนะครับว่า อยากเตือนสติว่าที่ เอฟ ซี นะครับหรือว่าบ้านฮักต่างๆนะครับพี่น้องไปทัวร์ลงใส่น้องสแตมแบบนี้ครับน้องสแตมผิดอีหยังนะครับพี่น้องที่แม่นกเราเว้านะครับ การไลฟ์สดนะครับของทุกๆคนในค่ายกับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วก็อยากเตือนสตินะครับ อย่าไปทัวร์ลงน้องสแตมมันบ่ถูกต้องประมาณนี้นะครับบัดที่นี่แม่นกเราก็เลยเว้าในส่วนของเรานะครับว่าการเปรียบเทียบนะครับการมาอยู่บ้านเพิ่นจังซี่นะครับพี่น้องเจ้าบ้านจังซี่นะครับเราเปรียบเทียบกับลูกชายเราเลยนะครับ บอสบิ๊กนะครับเราก็เอิ้นนะครับก็คือว่าน้องบิ๊กนะครับ เป็นเจ้าบ้านจังซี่ครับเป็นลูกชายเราแท้ๆนะครับเรามาอยู่นำเราก็ซ้ำผู้อาศัย บ่แม่นว่าต้องให้ลูกชายเด้ครับมาปรับตัวหาเราว่านะครับเฮานะครับผู้มาอยู่บ้านเพิ่นต้องปรับตัวหาเพิ่นเด้ว่าซั่นครับประมาณนี้อันนี้เราเปรียบเทียบนะครับน้องคอปเตอร์คือกันนะครับบ่แม่นว่า ทุกๆคนมาอยู่รวมกันอยู่แบบครอบครัวหลายๆคนรวมกันนะครับพี่น้องนะครับ ต่างคนต้องปรับตัวเข้าหากันคอปเตอร์คือกันก็ต้องปรับตัวเข้าหาคนอื่นประมาณนี้นะครับบ่แม่นว่าให้แต่คนอื่นไปปรับตัวหา นางคนเดียวว่าซั่นครับที่แม่นกเราเว้านะครับ บัดที่นี่มันก็มีหลายๆอย่างนะครับมันเมื่อยอกเมื่อยใจนะครับแม่นกเราว่านะครับผมพี่น้องในเมื่อถ้าปรับตัวบ่ได้ก็ต้องกลับไปอยู่ครอบครัวให้ทางครอบครัวดูแล นะครับให้มันดีขึ้นก่อนประมาณนี้บ่แม่นว่าสิให้แต่ทางค่ายหรือทาง ศิลปินนำกันนะครับต้องมาดูแลคนคนเดียวประมาณนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดต้องทำนะครับเราก็บอกอยู่ครับพี่น้องเราก็เคยโดน นะครับโดน บ้านฮักนะครับแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นนั่นแหละครับมาสั่งก็บ่ได้สั่งดอกเราว่ากับเพิ่นก็เว้าเพราะเว้าดีแหละว่าแห่งมาบอกว่าแม่แม่นกไปปลุกน้องคอปเตอร์ทุกๆเช้านะไปทุกๆเช้าว่าซั่นเราว่าพี่น้อง เราสูนหลายแล้วว่ามันแม่นหน้าที่อีหยังของฉันเหรอครับว่าซั่นครับนะครับพี่น้องที่ฉันจะต้องไปปลุกทุกๆเช้าว่าซั่นครับก็คือว่าเอาไปเลี้ยงเองโลดประมาณนี้นะครับเราก็เปรียบเทียบง่ายๆแหละครับพี่น้องนะครับมาอยู่มาอาศัยมาอยู่นำกันแล้วก็ต้องต่างคนต่างปรับตัวประมาณนี้นะครับเราก็เลยสูนว่าบ่แม่นสถานสงเคราะห์เด้ว่าซั่นนะครับ ที่ต้องคอยดูแลประคบประหงมประมาณนี้นะครับพี่น้องเราก็เลยออกมาเว้านะครับมื้อนี้เลยเอามาอัปเดตสู่ฟังเด้อครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกๆฝ่ายทุกๆคนเด้อครับผมเจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ